Kill feed มันขึ้นมา
แหมพี่โอ๊ตล่วงหล่นลงมาเป็นอันดับที่2นะครับอ้าวแล้ว Reiiz แต่ของปีเตอร์แมนล่วงมาอีกหนึ่งเหมือนกันข้อเท้ามาโอปอนหาย2แวมไพร์ของใครโอ้โหปีเตอร์แมนครับโดนซ้ำจากเกมไปโดยหน้าของ Leonzq ครับวิกฤตและ
คือแบบเพิ่งจะขึ้นมาเมื่อกี้ Caster Prediction แต่ตอนนี้หายไปแล้ว2น็อกกันอยู่1อ่ะอย่าเพิ่งตรงนี้แต่ว่า
โอ้โห
petdret บอกไม่ปล่อยหรอกมาถึงปุ๊บค่ะน่าจะจัดการซ้ำไปเลย
ครับถ้าผมเล่นโอ้โหคู่นี้เลยนะ Just Moment จากด้านของบอสเซนกันแล้วล็อกที่จิมมูเกือบไปเหมือนกันครับเมจิกหลักเข้ามาเอาละครับแบบนี้มีปัญหาแน่นอนครับ47 Gaming ฮะ
นี่ไงรามินทาบอกมาเองอะตรงนี้ลีออนค่ะมาปาดทางฝั่งของล็อกกี้จิมไปแล้วก็ซ้ำออกจากเกมไปเลย
เมจิกวันนี้เปิดมาได้ดีนะครับแล้วก็เดือดๆเลยนะ3 kill ผ่านแล้วครับตั้งแต่วง phase ที่1ครับคุณผู้ชมครับ ทิกเกอร์รออยู่เหมือนกันแล้วอับดุลมากระเด้งเลยครับระเบิดบอกรู้จักไหมรู้จักครับผมวันนี้เรียบร้อยอมเซตเน่ใส่หน้าของเจไดร่วมไปเหมือนกัน
เอ้า Magic Esport ค่ะทำเลของเมจิกถือว่าดูดีมากๆนะตำแหน่งตรงนี้
โอ้โหตัวเลขนี่ขึ้นหลัก10ไปแล้วแชมปิโยปั๊ม first aid เวนของกรรมโหไฟไหม้เรียบร้อยชาปนกิจพร้อม
อ้า ว
petdret ปิดงานออบิทอีสปอร์ตครับจบอันดับที่6ไป
นี่ไง มาแล้วค่ะ 4 ทีมสุดท้ายนะคะ Magic Esport ครบ 4 คนค่ะ 47 Gaming 2 FW 2 และ MITS 1 ค่ะพยายามจะเคาะกดเข้าไปอยู่แต่ว่าบอกเปลี่ยนใจก่อนเข้ามาในบ้านนะคะ
โอ้โห
Reiiz นี่ไงไปน็อกช็อปเปอร์
ต้องระวังนะครับสำหรับทางด้านของลูนันสมายครับด้านหลังมาแบบเงียบๆ2คนครับเมจิกพยายามจะ control ในส่วนของวงอยู่ครับ phase ที่7ฮะ และดูครับ Reiiz ครับ MK 14 เหมือนกัน
อ้าว
headshot ปิดงานไป O2 Skirt 47 Gaming จบอันดับ4ครับ
แล้ว Magic Esport ขึ้นมา 10 kill แล้วนะคะลกแซนไมโดนรู้ตำแหน่งแล้วอ่ะแบบนี้จะเล่นยังไงค่อนข้างจะลำบากเลยเล่นตัวผู้เล่นด้วยแล้วพยายามจะปาดขึ้นไปจะน็อกให้แล้วโอ้โห option มันเยอะเหลือเกินแล้วสไลด์อ่ะโอ้โหดินสไลด์ไปเมื่อกี้นี้แต่สุดท้ายไปดอนคิวค่ะปิดงานลกแซนไมเมดอินไทยแลนด์จบอันดับที่
โอ้โห
3 ค่ะ
โอ้โหคือพยายามจะ control แล้วนะครับผมแต่ว่ามันมี2คนมาตาม trade นะครับไม่ไหวจริงๆครับเมื่อสักครู่นี้ครับโรนัสไมครับ AWM ครับตรงนี้ครับสำหรับทางด้านของ Leonzq ครับ1นัดจุกๆแน่นอนครับใส่ suppress ด้วยกล้องคูณ8พร้อมครับระยะทำการเลย
โอ้โหอ๋อโอ้โห
โบ๊ะ
บอกผมว่าแค่นิ่งดูเชิงฮะตรงนี้ ยังไง Leonzq อ่ะปั๊ม first aid กลับขึ้นมาก่อนยังไงก็ตามมาตัวผู้เล่นได้เปรียบกว่าเยอะพื้นที่ก็ดีกว่าด้วย
โอ้ เมจิกดิงี้รออะไร
นั่นนี่
สักพัก AW ได้
โอ้โห
เก่าเกิน2คนนี้
เหลือเชื่อเลยนะอย่างนั้นอ่ะ
บอเต็นมี damage ติดเล็กน้อยเมื่อกี้นี้ครับผมแหมสเปรย์ไป AUG กล้องคูณ3นะครับอ๋อด้านหลังตัวคานมาสายโล่งโจ้งโอ้โห
โอ้ย
ออกมาแล้วกลับไม่ได้เอานี้เออร์ซ่าพาลุยครับแต่หน้าของวอสเซนโล่งไปเลยแค่ just moment
ขอสัก moment หนึ่งว่ะแล้วนี่เปิดน็อกมาให้อ่ะ
อุ้ย
petdret น็อกไปแต่ว่ายังไง1-3เนี่ยตัน moment กำเกเน่บอกอย่างน้อยขอแต้ม kill ติดไม้ติดมือก่อนจากละกันแต่ว่าไม่แน่นะเคยเห็นกันมาแล้วแล้ว petdret โดนซ้ำไปแบบนี้1-3ของแท้กับโมโลท็อปเข้ามาพยายามจะเผาบ้านยังคงมีมุมให้หลบอยู่
โอ้เซียนสนุกเกอร์ฮะแหม just moment ครับปีโตสนุกกันเลยทีเดียวนะครับตรงนี้แก้ชิงไหมแก้ชิงไหมจังหวะนี้ปาเน่ใส่ไปยังไงโอ้โห
โอ้
หูดับตับไหมฮะตรงนี้ตาเบ้ไปหนึ่งทีฮะแหม่ขาวหน้าถูกกำแพงไปก่อนจัสโมเมนต์ปั๊ม first aid มาปู smoke ไว้เล่นเองนะครับจังหวะนี้มาเออร์ซ่าพาลุยครับซ้ำบอสเซนออกจากเกมไปโมโรตอฟเผาไปเฮ้ยเลยโอ้โหเป็นไงนี่ไงผมมาเด็กคาเฟ่เก่าอะโทษทีนะฮะปีนโต๊ะอยู่ไฟไม่ไหม้ไฟไม่ไหม้ข้อมือแตกข้อมือแตกจังหวะนี้ยังไงแฟดออกมาก่อนแฟดหนึ่งเดี๋ยวคิวว่าขาวต่างคนต่างขาวต่างคนต่างคิด
เฮ้ย ไม่ต้องรีบอะจริงๆตอนนี้รอวงเลยเอ้าแล้วบอกมาเดี๋ยวผมมาสู้สุดใจสู้สุดใจเรียบร้อยเอลซ่าพาลุยอ่ะปิดงานจัดโมเมนต์และเป็นไก่แรกของวันนี้ให้กับทางของ Magic Esport ค่ะ
โอ้ Magic Esport ครับ13 kill ครับเมื่อสักครู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห Magic Esport ครับเคลื่อนตัวมาฮะหาหน้าของเจ้าแมนครับ MH บุรีด้านหน้านะหนึ่งคนนะครับ เหมือนจะออกหรือเปล่าครับ
อ้าว
โอ้หรือไม่ออกนะครับสำหรับทางด้านของเจ้าแมนครับ
โอ้แล้วคนเดียวด้วยนะที่เหมือนกับมาสเกาพื้นที่ให้ก่อนค่ะ มา
เก็บไก่เพิ่มเติมให้ไหมเขาเรียกว่าเป็นของขวัญมันเกิดล่วงหน้าให้กับจ๊อบแจ๊บนะ สำหรับ MH บุรีนะ
ใช่ใช่ใช่ อ่ะมาค่ะรอดูแล้วกันนะคะว่าจะตัดสินใจยังไงนะคะเมจิกยังไม่รู้ค่ะว่ามีคนอยู่ แต่ว่าไม่แน่ใจมีรถจอดอยู่หรือเปล่า
มีฮะมีราโดนะข้างหลังหนึ่งคัน
นี่ไง ค่ะ
ของเจ้าแมนนะครับนี่ฮะแหม Leonzq ครับไหลเข้ามารีเฟกไวมากครับสำหรับทางของจูริโอเมื่อสักครู่นี้แต่ว่าน็อกไปด้วย blue zone ครับเลือดมันเหลือน้อยเกินไปนะครับโดนโซนจัดกินไปฮะน็อกอีกหนึ่งคนเหมือนกันเจ้าแมนโดนน็อกจาก
โอ้
Reiiz อีกหนึ่งวิกฤตเลยครับผมสำหรับทางของ MH ชลบุรีเหลือแค่สควีตคนเดียวที่ยังยืนอยู่เลยครับโอ้เสียดายฮะแชงคูลอฟครับช็อตเมื่อสักครู่นี้ครับคีเอทในการเล่นได้ดีแล้วครับผม Leonzq เปิดน็อกกรูมาอีกหนึ่งเหมือนกันเออร์ซ่าพาลุยซ้ำกรูหมดเกมไป หรือว่าเมจิกเขาจะมาแล้วล่ะ เพราะว่า position ของเขาเนี่ยโอ้โหเหลือๆฮะ
อุ๊ย จริงเหรอจะบอกว่า1วัน2ไก่เลยหรือเปล่า
เจมยังชุบหน้าของแจคูลอฟไม่ได้ครับ
โอ้โหแล้วดูวงมันเจ็บปวดนี่เฟสที่6เท่านั้นเองนะคะแล้ว petdret ค่ะไปได้น็อกมาจากเคมิตรีโอ้เหลืออยู่คนเดียวค่ะดีเอเคมิตรีโดนซ้ำไปแล้วนะคะตรงนี้ไหลตายไปเจนกุลอฟค่ะไหลไปกับทางของบลูโซนเหมือนกันเหลืออยู่2คนจำนวนคนเหลือรองมาจากเมจิแต่สุดท้ายแล้วไม่ไหวนะคะแล้วเดดีเอค่ะโดนต่อเนื่องไปเลยจบอันดับที่3ค่ะ Attack All Round 2คนต่อ Magic Esport 4คนสถานการณ์คุ้นๆนะตรงนี้
มาฮะเออร์ซ่าพาลุยโอ้โห7 kill ผ่านแล้วนะครับ คะแนนเนี่ยวันนี้ต้องมีแต่200แน่นอนครับเจมส์รถตีลังกาไปหนึ่งรอบครับลาวดอไปหนึ่งครั้งจังหวะนี้ไหลออกมาชนกำแพงบ้านก่อนหรือเปล่าจังหวะนี้สเปซใส่มานัดเดียวเรียบร้อยแม่เออร์ซ่าพาลุยได้อีกหนึ่งครับเจมส์
โอ้โห เอาละ 95% ไปแล้วนะคะตอนนี้ค่ะสำหรับไก่ที่2 Double Chicken ให้กับ Magic Esport แต่ว่าจะโดนเบรกไว้หรือเปล่า1คนสุดท้ายเจเยอร์รอหวังว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดเก็บแต้มเพิ่มเติมได้ก็เป็นเรื่องดีนะ
ใช่ครับ One Man Squad นะครับผมสำหรับทางด้านของเจเยอร์ครับสถานการณ์พวกเขาอุ้ยแม่ timing เล็กน้อยนะครับผม8 kill แล้วนะ Attack All Round ครับ
<laughs> เอาละเรียบร้อยค่ะเจมโดนซ้ำไปจากทางของ Leonzq นะคะ all alone run alone หรือเปล่าตอนนี้เหลือคนเดียว
แหม คุณจะไม่เดินเพียงลำพังนะครับเพราะว่าเขาคือลิเวอร์พูล you will never walk alone เนต
Run alone
เรียบโอ้โห
อุ้ย
หน้าสั่นไปข้อเท้ามาเออร์ซาบาลุยข้อเท้าเออร์ซาบาลุยและเมจิ Magicesport 9 kill เลยครับโอ้ย
อุ้ย เรียบ
double แชมป์